ดีค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจวรรณ สอนสาชั้นม ห้าทับห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวสุพิชา จันทรเศธรชั้นม ห้าทับห้าค่ะ
ดิฉันนางสาวพลอยณัชชา เหมือนพลอย ชั้นม ห้าทับห้าค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนสิงห์บุรีนะคะ วันนี้จะมาทำการทดลองเรื่องเทียนมหัศจรรย์ค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ก่อนเลยดีกว่าค่ะ หนึ่ง เทียนนะคะ สองเล่ม สอง ไฟแช็กสำหรับจุดไฟค่ะ อันดับแรกเลย เราก็นำไฟแช็ก อัน อันที่เทียนเทียนอันที่หนึ่งนะคะ มาจุดไฟค่ะ จากนั้นนะคะนำเทียนเล่มที่สองนะคะ จุดไฟค่ะ เราจุดไฟไว้สักพักนะคะ จากนั้นเราดับดับเทียนเล่มที่หนึ่งค่ะ เราสามารถจุดไฟได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องให้ถึงไส้เทียนนะคะ โดยโดยเกิดจากเปลวไฟที่ไปโดนที่ควันนะคะทำให้เทียนอีกเล่มหนึ่งติดค่ะ โดยที่ไม่ต้องถึงไส้เทียน เนื่องจากควันที่ลอยขึ้นนะคะ มีมีสมบัติเป็นแก๊สออกซิเจนนะคะทำให้เกิดการติดไฟ จึงทำให้ติดไฟได้โดยที่ไม่ต้องถึงไส้เทียนค่ะ การทดลองของเราก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ